นี่คือโต๊ะจีนงานเลี้ยงรุ่นของเต่าใบไม้เวียดนาม คือนี่เดินผ่านมาเจอไงไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันก็เลยจอดมองหน่อยจากสีหน้าแล้วผมเดานะน่าจะกำลังทะเลาะกันอยู่
แต่ดู
<laughs> อารมณ์เหมือนแบบหารค่าอาหารกันไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ ดูเหมือนว่าจะพบเต่าขี้โวยวายหนึ่งอัตราแล้วก็มีคนกำลังง้ออยู่
นี้
และอีสองตัวด้านข้างก็คือทำหน้าเจียมเจียมไง เพื่อนทะเลาะกันอยู่ก็คือไม่หงไม่ห้ามอะไรเลย หรือว่าสองคนที่นั่งตรงกลางนี่จะเป็นแฟนกันหรือเปล่าอาจจะมีปัญหาที่ต้องปล่อยให้เขาคุยกันเองสองคน
เปล่า
เพื่อนๆคิดว่าเขากำลังทะเลาะกันเรื่องอะไรช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ดูเหมือนจะทะเลาะกันแรงด้วยไอคนนั่งโต๊ะริมนี่สะดุ้งเลย <laughs> เฮ้ยพวกแกค่อยๆคุยกันดีๆดิวะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฝ่ายชายลุกจากเก้าอี้แล้วทำไมนี่ไม่สนับสนุนการใช้กำลังนะ
ทำไม
อารมณ์แบบไหนๆก็พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วต้องใช้ไม้เด็ดนะเบบีมานี่เลยมาเคลียร์กันข้างนอกหน่อย พูดกันดีๆ ไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> นี่เลยขึ้นควบเลยเป็นไง อาจจะเป็นท่าไม้ตายสุดท้ายที่สยบได้ทุกปัญหาก็เป็นได้ ดูเหมือนว่าคุณผู้หญิงจะไม่หัวร้อนแล้ว เพื่อนๆคิดว่าตอนนี้คุณผู้หญิงเขาอารมณ์ดีขึ้นหรือยัง <laughs> ระหว่างที่สองคนนี้เขาออกมาเคลียร์กันข้างนอกนะโอ้โห
อีกสองคนที่โต๊ะอาหารก็คือนั่งกินไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
เพื่อนหายไปไหนเป็นชั่วโมงไม่คิดจะตามเลยหรือไง <laughs> เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด
เต่าซ่ามาเพลสครูด